นี่คือจุดจบของมนุษยชาติ
บทสรุปแห่งสงคราม
พวกมันมีต้นกำเนิดมาจากไหน แล้วเราจะมุ่งหน้าไปทางไหนต่อ
พวกเราต้องชิงดินแดนกลับคืนมาม
อบใจให้หน้าที่
พวกเขาคือผู้กำหนด
ไปกันเถอะ ถ้าเราพลาดมนุษยชาติก็ต้องพบจุดจบ
เราไม่มีทางเอาชนะได้แน่
ถ้าละทิ้งสิ่งที่ควรปกป้องไปได้เราก็จะแข็งแกร่งขึ้น
ฉันจะไม่ยอมให้นายมาตายแบบนี้
เราสัญญากันไว้แล้วไม่ใช่เหรอ เอเรน
ทำไมไททันถึงสู้กันเอง
นายเป็นคนหรือไททันกันแน่
เขาคือความหวังสุดท้ายของมนุษยชาติ
เขาอาจเป็นกุญแจไขความลับของไททันก็เป็นได้
มันคือการต่อสู้เพื่อมนุษยชาติ
เรื่องแบบนี้เพิ่งเคยเกิดขึ้นเป็นครั้งแรก
ฉันจะหยุดมันเอง
สิ้นสุดการรอคอย
เอเรน
ความลับทั้งหมดจะถูกเปิดเผย สู้เพื่อหน้าที่ สู้เพื่อคนรัก หรือสู้เพื่อมวลมนุษยชาติ
ถ้าเราไม่ลุกขึ้นสู้ก็ไม่มีทางชนะ เผ่าพันธุ์ที่เหลือรอดจะเป็นฝ่ายไหนกันแน่
ศึกอวสานพิภพไททัน Attack on Titan สอง End of the World หนึ่งตุลาคมนี้ในโรงภาพยนตร์เต็มรูปแบบในระบบปกติและ IMAX